คุณยายหน่อยเด้เนาะ
จ้า
ครับอียายเรามาขายคือเก่าเด้อ
อืม
ครับ
ไปกับจี
ปิ้งข้าวจี่ ข้าวว่าง เตาว่างแล้วก็เอาปลามาปิ้งนำ นี่นี่ข้าวจี่เรานี่ครับ ก้อนละสิบบาท ขายมาหลายปีแต่แต่ขายข้าวจี่มามีคนเซ็นอยู่บ่
บ่ได้เส้นได้
บ่นึกว่าสิบบาทก็สิเซ็น
บ่ได้เส้น
ยายหน่อยครับ
ซื้อโลด
อ๋อหาลังเทื่อมานี่ผมเซ็นได้อยู่บ่นี่
ได้
ได้โอ้ใจดีขนาดนี้ใจสปอร์ตคุณยายหน่อยครับ ข้าวจี่เราเป็นตาแซ่บ โอ้ คุณยายแล้วว่ามามาแวะเล่นนำยายแน่นี่
ซิมเบิ่งตีจะก่อน
ครับ ยายยายหน่อยครับผมแน่นท้องแล้วแม่ ครับทางนี้กล้วยทอดเด้อครับ
ซิมอยู่แล้วว่าอิ่มแล้วแล้วว่า
กล้วยทอดครับได้หยังล่ะแม่กินข้าวเที่ยงน่ะข้างในนั่น กำลังยำครับตัวนี้กล้วยทอด โซนเหนือเด้อทางนี้โซนเหนือโซนเหนือ มะขอมีครับปลาหยังล่ะนี่ โอ้เพิ่นไปใส่หม้องบ่นี่ ใส่ตุ่ม ถุงเท่าไหร่ครับ สี่สิบบาทโอ้ไปตะปิ่งแสบเด้อครับ สามถุงหล่อทางนี้ ไฟต่ำครับ เรามีทุกตำนะครับ บักทั่วบักแตงครับมี มีไข่ลูกครับ ไข่เข่าก็มีปิ้ง ปิ้งไก่ กับผู้ใดมักให้เพิ่นตำเพิ่นมีให้ตำด้วยครับ ครับนี่บักแตง นี่ครับเอื้อย
ตำกล้วยค่ะบ่ได้
บักกล้วยบ่มีบ่ปกติให้มีบักกล้วยแม่นบ่ครับ
มีค่ะ แต่ว่ามันบ่ได้
อ๋อ
สั่งบ่ได้ค่ะช่วงนี้
นี่ครับ โลละเท่าใดเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ ตัวนี้เป็นมันแก้วนะครับ โลละสามสิบบาทสองโลนี่ห้าสิบโลดให้สิบบาท ครับบ่เคยโกงลูกค้าครับ <laughs> บ่เคยโกงลูกค้าตัวเนาะเอ้าคือตามป้ายมันโลละสามสิบ สองโลก็ห้าสิบบ่ต้องต่อแล้วก็ลดให้แล้วล่ะครับ ลดได้เอง แม่นบ่ โอ้ครับ สายใส่ขี่ครับ แม่นบ่ต้องต่อให้ยากนี่ครับ นี่ผู้ใดขี้คร้านใส่ขี้จิโปมนี่ เพิ่นมีบริการรับจ้างเลยครับใส่ขี้จิโปม นะครับแม่นบ่แม่ค่ะถุงเท่าใดรับจ้างอะไรนี่หั่นคือดีแท้
ร้อยละสิบ
ร้อยละสิบ นะครับเราผู้งามแล้วก็ใส่ขี้จิโปมเป็นอยู่เด้อครับ กำลังโซเหลกันอยู่ครับลูกค้าบ่มี ครับแนมหา ลูกค้าบ่ปานใดครับแม่ค้านั่นหลาย ร้านดอกจานอยู่ทิศเหนือทางนี้ฝ่าย น้ำปั่นน้ำดื่มเด้อครับทางนี้ มีนะครับผู้ใดอยากกินครับมีพวกเครื่องดื่มประเภทเครื่องดื่มกาแฟเย็นครับโอเลี้ยงมีเบิดครับ อีเมเพิ่นขายมานี่หลายปีแล้วเด้นี่เนาะแม่
แม่น
โคกเข้าโอ้ ลูกเราเฮ็ดงานอยู่ธนาคารพุ่นเด้อนี่
มาช่วยเนี่ย
เอ้ย
ออสเตรเลียพุ่น
ออสเตรเลียบ่อีแม่ปกติ ขนมครกโบราณ
ใช่แห
ครับ
ไม่ได้ทำหวานนะคะ
ไม่ทำหวานนะครับ คนไหนที่จะกินหวานเราก็เติมน้ำตาลให้
ใช่แล้วพูดแล้วก็ถูกแล้วค่ะ
ถูกต้องครับ คุณยายหยังครับ
อย่าหน่อยเป็นหยัง
ยายหน่อย
เออ
คือหน่อยสองหน่อยแต่บาทนี้
หน่อยแล้วเอาแม่หน่อยแล้ว
อ๋อผู้นี้หน่อย
จ้ะ
ผู้นั้นน้อย ผู้ขายกับจี้ซื้อน้อย
จ้ะ อืมมีหน่อยกับหน่อยได้ข่อยหน่อยแล้วแม่หน่อย
คุณยายซื้อหน่อยนะครับ ขายน้ำโคกไก่ขายขนมโคกโบราณ ไม่ทำหวานนะครับ
ไม่ใช่แล้วขนมครกโบราณอันนี้ขนมดอกบัวค่ะ
เป็น ขนมดอกบวง
หากินยากอยู่แล้ว
ครับ หากินยากเลยซุมื้อบ่ค่อยมีอะไรอีแม่
จ้ะขนาดเขาเฮ็ดขายบ้านข่อยอยู่เมืองอุบลข่อยยังบ่กินข่อยบ่อยากข่อยบ่มักข่อยขาย
ขนมดอกบัว อืม ถ้าอยากกินมาหายายได้อยู่ริมโขงลานดอกจาน คุณยายหน่อย
อืม
เด้อครับ ตามตามคลิปนี่ล่ะ เราบ่ได้ใส่หวานได้ให้ไปเติมเอาเอง
ค่ะ
เห็นไหมครับ คนไหนที่เป็นเบาหวานอย่างนี้นี่
เขาไม่กินน้ำตาลเขากินแบบเปล่าๆแม่นอยู่ค่ะ
รัก ครับ รักษาสุขภาพ อ่า คุณยายเราแยกน้ำตาลอีกต่างหากดีเด้นะครับ อ้าว ขอบคุณคุณยาย
ค่ะ
ครับ